คุณหนูหลงทางไปเมื่อคืนตอนนี้กลับมาแล้ว ในเมื่อพวกเราทุกคนไม่ได้โดนพิษกู่ใดๆงั้นก็กลับไปยึดสนามล่าสัตว์ไปหยวนกับข้าเดี๋ยวนี้เลย ขอรับ แม้เมื่อคืนข้าจะมึนงงอยู่บ้างแต่ข้าจำได้อย่างชัดเจนว่าบนอกของชายคนนั้นมีรูปปานดอกเหมย แล้วก็ตอนนั้นข้างนอกกำลังมีฝนเทกระหน่ำ สนามล่าสัตว์ไปหยวน กองทัพตระกูลจ้องอยู่ที่นี่แล้วรีบหลีกทางออกจากสนามล่าสัตว์ไปหยวนเดี๋ยวนี้ คุณหนูจ้องซือซือไฉนถึงไปแล้วกลับมาอีกเล่าไม่ต้องกังวลเรื่องผีกู่ที่ข้าพูดถึงเมื่อวานข้าล้อเล่นเจ้าเท่านั้นเอง คุณหนูจ้องซือซือโปรดสั่งหยุดบุกเถิดพวกเรามีกำลังคนน้อยเพียงนี้พวกท่านพุ่งโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ฆ่าพวกเราได้หมดเลย เส้นหลังเมื่อคืนตอนที่ฝนกระหน่ำลงมาเจ้าอยู่ที่ไหนกัน ข้าเหรอข้าก็อยู่ในค่ายทหารของสนามล่าสัตว์ไปหยวนนะสิ แล้วมีใครพิสูจน์ได้บ้าง มีคนมากมายที่พิสูจน์ให้ได้ท่านครูอี้เฉินผู้บัญชาการพันคนยังมีท่านปรมาจารย์กระบี่แล้วก็องค์ชายสามกับคุณชายสวีผานด้วย สวีผานกับหนิงฉีก็อยู่นี่ด้วยงั้นหรือ ซือซือเมื่อคืนเจ้าไปที่ไหนมาหลังจากจ้งเหมียวบอกว่าเจ้าหายตัวไปพวกเราก็รีบออกตามหาเจ้าทันที งั้นเมื่อคืนตอนที่ฝนกระหน่ำลงมา อ๋อกลางดึกหลังที่ฝนเริ่มตกหนักพวกเราก็อยู่ในค่ายใหญ่ของสนามล่าสัตว์ไปหยวนกันทั้งหมด นี่มัน หลังจากดูว่าคุณหนูจ้งซือซือหายตัวไปพวกเราก็ส่งคนออกตามหาเช่นกันเพราะฝนตกหนักข้าท่านปรมาจารย์กระบี่ครูอี้เฉินรวมถึงองค์ชายสามองค์ชายห้าและคุณชายสวีผานจึงอยู่รอฟังข่าวกันในค่ายทหาร เมื่อคืนคนที่ทำมลทินข้าไม่ใช่เส้นหลางแล้วก็ไม่ใช่คนของเขา เซอเซอเมื่อคืนเจ้าไปที่ไหนกันแน่ ข้าหลงทาง ความลับของเมื่อคืนข้าไม่อาจบอกใครรู้ได้ ตอนนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่ไปหาเรื่องเส้นหลางแต่ต้องตามหาชายคนนั้นให้เจอ คุณหนูคุณหนูจะไปไหน ไปอูฉางเจ้าเป็นใครกันแน่ข้าจะต้องหาตัวเจ้าให้เจอแล้วฉีกทิ้งเจ้าเป็นชิ้นๆให้ได้ พอเถิดต่างคนต่างกลับไปคุณหนูรอข้าก่อน อย่างน้อยอีกนานนางคงไม่กลับมาหาเรื่องข้าแล้ว เมื่อคืนเวลา 20 นาฬิกาเส้นหลางสาดน้ำอยู่หน้าถ้ำแล้วแกล้งทำเป็นว่าฝนกำลังตกหนัก 21 นาฬิกาหลังจากนั้นเส้นหลางก็กลับไปยังสนามล่าสัตว์ไปหยวน เที่ยงคืนแล้วฝนจริงๆก็เริ่มเทลงมาอย่างหนักแบบในอนิเมะเลย ตอนตีหนึ่งจ้องเหมียวฝ่าฝนออกมาแจ้งข่าวว่าจ้องซือซือหายตัวไป อีกอย่างปานดอกเหมยบนอกนั่นก็วาดเอาเหมือนกัน แบบนี้จ้องซือซือก็ไม่มีทางหาตัวไปอูฉางเจอแน่ ต่อไปควรเริ่มทำเรื่องสำคัญแล้ว คือดัดแปลงสายเลือดของคนกว่า 2,300 ชีวิต คนกลุ่มนี้ล้วนเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ที่สุด ตั้งใจที่สุด มีวินัยและความจงรักภักดีไร้ที่ติ ยิ่งไปกว่านั้นทุกคนยังสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ไม่หวาดเกรงความตาย เป็นกองทัพที่สมบูรณ์แบบโดยแท้ มีเพียงสิ่งเดียวที่ยังขาดก็คือพลัง เพียงมอบพลังให้กับพวกเขา พวกเขาก็จะกลายเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในทันที นายท่านขอรับ สวีผานกับพวกเขากลับไปแล้วขอรับ ดี คนกว่า 2,300 คนให้พามาเป็นชุด ชุดละ 100 คน พามาที่ห้องทดลองทั้งหมด ขอรับ ห้องทดลองชั่วคราวของสนามล่าสัตว์ไปหยวน ไม่ต้องกังวลจะไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ข้ารู้ ข้าไม่กลัว พูดได้งั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว คนกลุ่มนี้มีสัญชาตญาณไวเป็นพิเศษ พวกเขารู้ว่าข้ากำลังช่วยพวกเขาอยู่ งั้นข้าจะเริ่มแล้ว ครั้งนี้ข้าจะสร้างปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเดิม ข้าจะมอบการเกิดใหม่ให้กับพวกเจ้า และจะมอบความรุ่งโรจน์ที่พวกเจ้าไม่เคยสัมผัสมาก่อน พลังชีวิตหดแคบลง เป็นเพราะพิษกู่กำลังกัดกินพลังชีวิตของเขา หัวใจหยุดเต้นแล้วหรือ ดูท่าว่าการกลืนกินจะจบลงแล้ว นี่มันไม่ใช่ประตูผีที่แท้จริง ประตูผีของจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นต่างหาก พวกปรสิตดึกดำบรรพ์พวกนี้พอรู้สึกได้ว่าหัวใจของร่างสิงหยุดเต้น พวกมันจะหยุดกัดกินตามสัญชาตญาณ แล้วเริ่มปลดปล่อยพลังงานออกมา กระบวนการตรงนี้ต่างหากที่อันตรายที่สุด เพราะพลังพิษกู่ปลดปล่อยออกมาจะปะทะกับพลังสายเลือดดั้งเดิมของร่าง ทั้งสองต่างก็ต้องการเอาชนะอีกฝ่าย สุดท้ายจึงทำให้ทั้งร่างระเบิดแตกออกจากแรงปะทะนั้น ถ้าไม่ระเบิดก็ถือว่าไม่มีปัญหาแล้ว ต่อจากนี้พิษกู่สายเลือดทองคำจะค่อยๆดัดแปลงร่างกายของเขาทั้งหมด กระบวนการนี้จะใช้เวลาประมาณ3วัน หลี่โกจือเจ้ากลัวหรือไม่ หลี่โกจือผู้ป่วยออทิสติก แค่มีใครแตะตัวเขา เขาก็อาเจียนออกมาแล้ว งั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ เส้นหลางง่วนอยู่เป็นเวลานาน คนมากกว่า 2,300 เป็นผู้ที่ไหลสายเลือดโดยสมบูรณ์ ล้วนถูกฉีดพิษกู่สายเลือดทองคำครบทุกคนแล้ว โดยไม่เกิดความสูญเสียแม้แต่รายเดียว ต่อไปก็เหลือแค่รอผลแล้ว ภายในเมืองเสวียนอู่ หลังจากกลับมาจากเมืองหลวง มู่หลานก็เอาแต่เหม่อลอย เฝ้าฝันหวังว่าอยากจะมีลูกสักคน และนางก็มีศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือประจำเดือน ผ่านมา4วันเต็มๆแล้ว ประจำเดือนก็ยังไม่มาเลย ขอแสดงความยินดีด้วยคุณหนู ดูท่าว่าคุณหนูจะตั้งครรภ์แล้ว ในที่สุดข้าก็ตั้งครรภ์แล้ว ข้ากับสามีแต่งงานกันมากว่า1ปี วันนี้ก็มีผลในความรักเกิดขึ้นเสียที ขณะเดียวกันที่เมืองหลวง คุณหญิงออกแรงสิ ออกแรงเข้า เอาแม่ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณหญิงเป็นทารกเพศหญิงเจ้าค่ะ ทำไมเป็นเด็กหญิงล่ะ เด็กหญิงมันไม่ดีตรงไหนงั้นหรือ ก็เหมือนข้านี่แหละ เจ้าคิดหรือว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเหมือนกับเจ้า นางพอเกิดมาก็สูงศักดิ์เหลือเกิน เป็นถึงคุณหนูผู้เพียบพร้อมทางชาติกำเนิด ก็จริงของท่าน ลูกสาวที่ข้าคลอดมาย่อมไม่เหมือนข้าอยู่แล้ว โอ้โห เด็กคนนี้ช่างงดงามเสียจริง หายากนักที่จะเจอเด็กที่สวยขนาดนี้ ข้าขอดูหน่อย ข้าขอดูหน่อย ขออย่าให้เหมือนข้าเลย ต้องเหมือนบิดาของนางต่างหากแบบนั้นถึงจะงาม ข้าเองก็อยากมีลูกกับเซินหลางเหมือนกัน แต่พอจู่ๆมีบางสิ่งโผล่ขึ้นมาในท้อง ข้าก็ยังตั้งตัวไม่ทัน ยังทำใจเตรียมรับมันไม่ได้เลย โอ้พระเจ้าก้นแบบนี้ ถ้าไม่ออกลูกสัก18คนช่างน่าเสียดายยิ่งนัก คุณยายสวีเมื่อคู่นี้หญิงคนนั้นคือองค์หญิงหนิงเหยียนนะ เอ๋